อืมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะทำมาเพื่อแนะนำพรรคพวกเพื่อนๆกันนะครับ เกี่ยวกับ Mobox นะครับออกตัวครับผมไม่ใช่ผู้ชำนาญการนะครับ อันนี้ ก็ ตั้งใจทำให้เพื่อนๆก็เลยถือโอกาสเอาลงให้เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นนะครับ เราจะคุ้นหน้าตากิจกรรม Mobox นะครับ คือช่วงก่อนหน้านี้ เราจะ ได้ทำกิจกรรมที่หน้าตาแบบนี้ที่เขาจะส่ง เอ็น เอฟ ที มาให้เราใน Binance นะครับ ตอนนี้อัปเดตแล้วนะครับ เราก็เลย จะมาติดตามกิจกรรมเขาว่าเขาให้ทำอะไรนะครับ ทีนี้นะครับจอฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นสำหรับคอมนะครับ จอฝั่งขวาเป็นสำหรับมือถือนะครับ ให้เรามาเข้ามาที่หน้า Binance ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก ทีนี้เรากดไปที่ เอ็น เอฟ ที นะครับนี่ครับอยู่อยู่มุมด้านบน เอ็น เอฟ ที เรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่านี่ครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเราไปที่รูปอ่าหัวคนนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งมือถือนะครับ ฝั่งขวา ให้เราค้นไปที่โหมดนะครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอในหัวข้อเทรดนะครับ เราจะเจอคำว่า Binance เอ็น เอฟ ที แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อ่าทีนี้ดูจากจอนะครับ เราจะกดรูปไอคอนรูปหัวคนนะครับ ไป User Center นะครับ คลิกเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอ เอ็น เอฟ ที หน้าตาแบบนี้นะครับ อยู่ใน User Center ของเรานะครับ แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยจะได้ เอ็น เอฟ ที คนละหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ผมเอาของเพื่อนมาให้ดูด้วยนะครับ เขาก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เอ็น เอฟ ที ไม่ซ้ำแบบนะครับ ไม่ไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่คนเดียว เราจะเจอ เอ็น เอฟ ที แล้วเขาก็จะมีคำระบุบอกว่า เอ็น เอฟ ที ชิ้นนี้ไม่สามารถซื้อหรือขายได้นะครับ ทีนี้ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะเราจะเอาไปทำกิจกรรมต่อนะครับ คือเป็นกิจกรรมของทาง Mobox นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำต่อยังไง คือในหน้าหลักของ เอ็น เอฟ ที Binance เอ็น เอฟ ที นะครับ เมื่อเราเลื่อน รูปภาพด้านบนนะครับ เลื่อนเลื่อนขวาเลื่อนขวาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอ โพสต์ประกาศหนึ่งนะครับนี่ครับ Momo นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปในนี้นะครับ เราก็จะเห็น หน้าตาแบบนี้นะครับคือ
นี่นะครับก็
นี่คือหน้ากิจกรรมที่เราจะทำกันนะครับ เดี๋ยวส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะทำการล็อก เอ็น เอฟ ที นะครับ ไว้ในหน้านี้แล้วสิ่งที่เขาจะให้ทำก็คือ เขาจะให้ถือ บี เอ็น บี นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ บี เอ็น บี เมื่อเราถือ บี เอ็น บี ไว้ใน spot ของ Binance นะครับขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทำการล็อก เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ไว้นะครับ เราก็จะได้สิทธิ์ได้ตั๋วหนึ่งใบนะครับ อ่าเราก็จะมีสิทธิ์นะครับ สิทธิ์เนี่ยมีทั้งหมด ห้าพัน สิทธิ์นะครับคืออาจจะมีคนร่วมกิจกรรมนี้เป็นหมื่นหรือแสนคน ก็จะมีเพียง ห้าพัน คนเท่านั้นนะครับที่จะได้สิทธิ์ได้ตั๋วเนี่ยหนึ่งใบ แล้วสิทธิ์แล้วก็ตั๋วใบนี้นะครับ ก็จะทำการซื้อกล่อง กล่องอ่า เอ็น เอฟ ที นะครับเพื่อจะสุ่มเอาตัวโมโม่นะครับตามรายการตรงนี้นะครับ ความหายากแต่ละโมโม่เนี่ย ก็จะ สะท้อนเรื่องมูลค่าด้วยนะครับไอตัวโมโม่ตัวนี้ก็จะสามารถขายในตลาดกลางได้นะครับ ก็ตัวธรรมดาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์นะครับ รางวัลใหญ่นะครับ ก็จะมีตัว โมโม่ระดับตำนานที่หาได้ยากมาก ว่ากันว่ามูลค่ากลางของเขาอยู่ที่ ราวหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวครับ ด้านล่างก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับเผื่อ สนุกสนุกนะครับเผื่อมีโอกาสในการร่วมกิจกรรมนะครับ เมื่อเราทำการล็อกอะไรเสร็จแล้วหน้าตาทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเขาก็จะทำการคำนวณ บี เอ็น บี ที่ถือไว้ในกระเป๋า spot ใน Binance นะครับช่วงแรกนะครับมันก็จะคำนวณยังไม่เสร็จนะครับเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับรอให้เขาคำนวณเสร็จ แล้วก็ดูroadmap ระยะเวลาอะไรของเขาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ หน้าตาแบบนี้ก็คือผ่านผ่านขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ผ่านการขั้นตอนที่เขาให้ล็อก ผ่านขั้นตอนที่เขาให้ถือ บี เอ็น บี ไว้ในกระเป๋านะครับ อนอกจากนี้นะครับก็มี แนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ในหน้า User Center นะครับ ก่อนที่เราจะทำการล็อกนะครับ เราให้เข้ามาในหน้าหลัก User Center นะครับ แล้วไปที่ Setting นะครับ แล้วเลื่อนมาเจอที่ Basic นะครับทำการกดเข้าไป คือเราจะเอา เอ็น เอฟ ที ตัวเนี้ยมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เราก็ได้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ เป็นชื่อเล่น เป็นฟังก์ชันใหม่ของเมนู Binance เอ็น เอฟ ที นะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้ว เมื่อเราเอา เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ไปล็อก ภาพก็ยังจะอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม กิจกรรมเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหมดตอนไหน สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้วันที่ ยี่สิบหกอ่า หกโมงเย็นนะครับหกโมงครึ่งครับเหลืออีก สิบสี่ ชั่วโมงก็จะหมดนะครับ กิจกรรมรีบทำนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเผื่อท่านใดอยากได้สิทธิ์มากกว่าหนึ่งสิทธิ์นะครับสิทธิ์ของเรากำหนดด้วย เอ็น เอฟ ที ภายหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับเราแค่สมัคร Binance เพิ่มนะครับ เขาบอกในรายละเอียดนะครับว่าในกรณีที่เราต้องการ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เราแค่สมัคร Binance นะครับแล้วก็สมัครเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในฟังก์ชัน Binance เอ็น เอฟ ที นะครับเราจะได้สิทธิ์นั้นเราจะต้องมีบัญชี Binance เอ็น เอฟ ที นะครับบัญชี Binance เอ็น เอฟ ที ก่อนที่เราจะมีได้เนี่ยมันก็จะมีการล็อกเหรียญแล้วก็ไว้ในหน้าฟังก์ชันนั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีการล็อก เอ็น เอฟ ที เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเผื่ออยากได้มากกว่าหนึ่งสิทธิ์ครับผม